ที่นอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากว่าการประกอบการชุมชนมันมีความสำคัญในยุคนี้แล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาพิจารณาก็คือว่า ในโลกยุคคริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดที่เรากำลังอยู่วันนี้เนี่ยเรายอมรับกันแล้วว่ามัน เป็นเรื่องที่เป็นยุคที่สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านเทคโนโลยีทั้งทางด้านอินเทอร์เน็ต ความคิดอ่านของมนุษย์นี่ก็เริ่มเปลี่ยนไป การดำเนินงานหรือการประกอบการชุมชนเนี่ยเมื่อวิเคราะห์แล้วเราพบว่ามันจะสอดคล้องกับความคิดใหม่ ในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ความคิดหรือ mindset ใหม่ ก็คือ คนในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องเป็นคนที่มี ทัศนคติที่ดี ในการริเริ่ม แล้วก็ลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะ ถ้าเราปฏิเสธสิ่งใหม่ไม่ริเริ่มลงมือทำหรือทดลองนำร่องทำให้เป็นต้นแบบ เราก็จะใช้ชีวิตที่ยากขึ้นในในโลกยุคปัจจุบัน อันที่สองเราต้องระลึกไว้เสมอว่าการทำงานทุกอย่างนั้นมีความเสี่ยง ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำงาน ในความเสี่ยงได้ ในขณะที่เราทำงานเราต้องรู้ว่าความเสี่ยงมันคืออะไร นะเพราะไม่มีอะไรที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบ นะผู้ประกอบการจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้แล้วโลกศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็หมายถึงความเสี่ยงในการลงทุนก็ดีในการประกอบกิจการต่างๆก็ดีมันจะเกิดขึ้นเสมอ ประเด็นต่อมาคือ ไอ้ mindset ใหม่ความคิดใหม่ของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เราไม่มีใครทำงานคนเดียว การทำงานแบบร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับกลุ่มเป้าหมายคือเงื่อนไขสำคัญ นะกลุ่มเป้าหมายทางสังคม นะ ก็คือเงื่อนไขสำคัญของการทำงานในชีวิตยุคปัจจุบัน ต้องสร้างความร่วมมือ ต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน เรียกว่าทำงานไปด้วยกันกับกลุ่มเป้าหมายของเรา สุดท้ายคนในยุคปัจจุบัน ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องรับรู้หรือตระหนักรู้ถึงโอกาส นะเพราะโอกาสที่มันเปิดให้เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ ตัดสินใจเข้าสู่การประกอบการได้ แต่ถ้าเราไม่ไม่ recognize ไม่รับรู้ถึงโอกาสที่เปิดให้เราก็ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงโอกาสเหล่านั้นได้ นะ อันนี้คือความคิดใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเพราะการประกอบการชุมชนโดยพื้นฐานแล้ว ก็คือ ตัวแบบของการผลิตที่พัฒนาขึ้นมาจาก mindset ใหม่ หรือความคิดใหม่นั่นเอง ประเด็นที่สองก็คือ การประกอบการชุมชนมันจะสอดคล้องกับทักษะใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดด้วย ในโลกปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยต้องการทักษะใหม่ๆนะซึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในอดีตแต่ปัจจุบันทักษะเหล่านี้กลายเป็นสิ่งจำเป็น ทักษะใหม่อันดับแรกก็คือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โลกปัจจุบันเนี่ยเราต้องการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องพูดภาษาต่างประเทศเพียงอย่างเดียวนะครับแม้แต่ภาษาไทยนี่แหละก็ขอให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพอันที่สอง ทักษะใหม่อย่างหนึ่งของคนยุคใหม่ก็คือต้องอยากรู้อยากเห็นครับ ต้องอยากรู้อยากเห็นอยากที่จะลงมือทำอยากที่จะทดลอง และสุดท้ายครับทักษะใหม่ที่ทุกคนต้องฝึกก็คือความคิดในเชิงวิพากษ์ ความคิดเชิงวิพากษ์ก็หมายถึงว่า เราต้องตั้งคำถามต่อสิ่งที่เป็นอยู่ ต้องตั้งคำถามต่อสิ่งที่เป็นอยู่ ถ้าเราประกอบการทางธุรกิจอยู่แล้ว เราต้องตั้งคำถามต่อธุรกิจที่เรากำลังดำเนินการอยู่ ว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราจะทำอย่างอื่น ได้หรือไม่ ถ้าเราไม่ดำเนินกิจการแบบนี้ มีรูปแบบใหม่ๆอย่างอื่นอีกไหม ที่เราสามารถดำเนินการได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของทักษะใหม่ที่นักศึกษาทั้งหลายและผู้สนใจต้องฝึกฝนเพราะมันเป็นสิ่งที่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนั้นต้องการทักษะเหล่านี้ไม่อย่างนั้นเราจะใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันเนี่ยยากขึ้น นะครับ ทีนี้จากลักษณะและทักษะเหล่านั้นเนี่ยเราก็นำมาสรุป ว่ามันการประกอบการชุมชนนั้นมันมีพื้นฐานหรือลักษณะร่วมอะไรบ้าง ก็สรุปออกมาได้ว่าหนึ่งการประกอบการชุมชนต้อง มีพื้นฐานมาจากความคิดสร้างสรรค์ สองจากความอยากรู้อยากเห็น สามจากจินตนาการของคน การทำประกอบการชุมชนนั้นเราต้องใช้จินตนาการค่อนข้างมาก เมื่อมีจินตนาการแล้วเราจึงแสวงหาความรู้ หาโนว์ฮาว หาเทคโนโลยีเพื่อที่จะประกอบการให้เป็นไปตามจินตนาการของเรา เราต้องทำงานในท่ามกลางความเสี่ยง และสุดท้าย เราต้องทำงานร่วมกับคนหรือภาคส่วนอื่นได้ด้วย ทั้งหมดนี้คือลักษณะร่วมของการประกอบการชุมชน เพราะนักศึกษาลองทบทวนดูนะครับว่าวันนี้เราได้เริ่มต้นด้วยความคิดสร้างสรรค์หรือยัง ในการวางแผนธุรกิจในการทำโครงงานของเรา สิ่งที่เราคิดอยู่นั้นมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ไหม เมื่อได้ความคิดแล้วเราอยากรู้อยากเห็นแสวงหาหรือเปล่า จินตนาการของเราคืออะไร ความเสี่ยง และความร่วมมือกับภาคส่วนอื่นหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือกลุ่มเป้าหมายทางสังคมของเรา ทีนี้เมื่อเราพูดถึงการประกอบการชุมชนสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้ก็คือระดับของการประกอบการชุมชน หรือบางครั้งเราเรียกว่าเป็นห่วงโซ่ ของการผลิต การประกอบการชุมชนนั้นเริ่มจาก เราสามารถทำที่ต้นน้ำ กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำได้ นักศึกษาบางคนอาจจะถนัดที่ต้นน้ำ เราก็ทำที่ต้นน้ำ แล้วก็เข้าสู่ การตลาดหรือปลายน้ำ เอาผลผลิตของเราไปสู่ ผู้บริโภค กลางน้ำ เราแปรรูป บางครอบครัวบางคนสามารถเอาผลผลิตของตัวเองมาแปรรูปและส่งต่อไปที่ปลายน้ำคือการตลาด บางท่านอาจจะเริ่มที่ปลายน้ำ เป็นการทำธุรกิจ ในการซื้อขายซึ่งเทคโนโลยีในวันนี้เอื้ออำนวยให้เป็นอย่างยิ่ง เพราะระดับของการประกอบการของชุมชนนั้นจึงทำได้ทั้งที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพราะนักศึกษา ก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราถนัดที่สุดเป็นอันดับแรก ใครถนัดต้นน้ำก็ให้เริ่มต้นที่ต้นน้ำบางท่านอาจจะเริ่มต้นที่กลางน้ำ บางคนอาจจะเริ่มที่ปลายน้ำ อันนี้ขอให้ใช้ สติปัญญาของเราวิเคราะห์ให้ดี เพราะ ข้อจำกัดของคนเราในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือทำกิจการใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถทำเองได้ทุกระดับหรือทุกขั้นตอน เพราะเราต้องจับในสิ่งที่เราถนัดที่สุดมาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วค่อยๆพัฒนาไป ส่วนรูปแบบของการประกอบการนั้นพบว่าเราสามารถประกอบการชุมชนได้สามรูปแบบ อันแรกสุดก็คือเป็นธุรกิจของครอบครัว เป็น Family Business ของเรา เป็นเป็นธุรกิจที่สมาชิกในครอบครัวช่วยกันทำขึ้นมา อันที่สองก็เป็นกลุ่มธุรกิจ เช่นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นสหกรณ์อย่างนี้เป็นต้น สามก็เป็นนิติบุคคล เช่นเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัท หรือเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบนิติบุคคล ซึ่งอันนี้ก็จะ ทำให้นักศึกษาสามารถเลือกรูปแบบของการประกอบการ ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับตัวเองได้ บางท่านอาจจะทำเป็นธุรกิจครอบครัว แต่อย่าลืมว่าเมื่อเราเป็นธุรกิจครอบครัวเราก็ต้องมีกลุ่มเป้าหมายทางสังคมให้ชัดเจน เช่นเราจะ ขายข้าวสาร ใครคือกลุ่มเป้าหมายทางสังคมของเรา ชาวนาใช่ไหมครับที่เราต้องดึงเขามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตและในกระบวนการประกอบการของเรา นะ เราจะช่วยให้ชาวนาเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิต ดีขึ้นได้อย่างไรเมื่อเขามาร่วม ธุรกิจกับเราอย่างนี้เป็นต้น นะ ประเด็นต่อมาครับ ถามว่านักศึกษาและผู้สนใจโดยทั่วไปที่ฟังการบรรยายในวันนี้เนี่ย ก็ต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะเข้าสู่การประกอบการชุมชนได้อย่างไร เรามีความสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการ ได้หรือไม่ สิ่งแรกสุดที่ผมอยากจะทำความเข้าใจว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นเนี่ย มนุษย์เนี่ยเกิดมาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งสร้างนวัตกรรม อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตของตัวเอง เราจะเห็นว่าธรรมชาติของคนไม่มีใครหยุดนิ่งและยอมแพ้ ในการที่จะ แสวงหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อ นำมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของตัวเองให้มันหลุดพ้นจากความยากจน เพราะถามว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ ใช่หรือไม่ คำตอบก็ต้องยืนยันชัดเจนว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์และทุกคนสามารถสร้างนวัตกรรมได้และในข้อเท็จจริงทุกคนก็ทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของตัวเอง ประเด็นที่สองเราควรทำความเข้าใจว่าการประกอบการที่เราได้ยินทั่วไปในสังคมได้ได้ยินชื่อของคนบางคนจริงๆแล้วคำว่าการประกอบการน่ะมันไม่ใช่เรื่องของคนที่เป็นอัจฉริยะเพียงบางคน ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของสตีฟ จ็อบส์ที่เราได้ยิน หรือชื่อใครบางคนเท่านั้น แต่โดยหลักการแล้วเราเชื่อว่าเมื่อธรรมชาติของมนุษย์เป็นแบบนี้ทุกคนก็สามารถเป็นผู้ประกอบการได้ โดยธรรมชาติของเขาเอง นะครับ ทีนี้การเข้าสู่ผู้ประกอบการนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นได้สองวิธีเพราะนักศึกษาลองทบทวนดูว่าตัวเองจะเริ่มต้นจากตรงไหน วิธีที่หนึ่งก็คือการประกอบการเพราะความจำเป็น เรากลายเป็นผู้ประกอบการหรือเราต้องประกอบการเพราะความจำเป็นของเรา การประกอบการแบบนี้มักจะเกิดในประเทศที่ยากจน ประชาชนจำนวนมากเนี่ยไม่มีที่ไป เมื่อไม่มีที่ไปมีชีวิตที่ ยากจนและแร้นแค้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือแสวงหาแนวทางใหม่ๆในการที่จะปรับปรุงความเป็นอยู่ชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น สิ่งที่เขาทำ ก็จะกลายเป็นเรื่องของ การประกอบการชุดหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และเป็นเรื่องของนวัตกรรม อันที่สองครับสามารถที่จะลงมือประกอบการเพราะเห็นโอกาส เพราะความจำเป็นก็จะก่อให้เกิดประสบการณ์ โอกาสก็จะก่อให้เกิดการประกอบการเพราะนักศึกษาแต่ละคนลองทบทวนว่าเราจะเริ่มที่ตรงไหน เริ่มที่ความจำเป็นก่อนหรือเริ่มที่โอกาสซึ่งแต่ละคน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันและเราไม่ต้องการเห็นความเหมือน การเป็นผู้ประกอบการชุมชนเราต้องการเห็นความแตกต่างของแต่ละคนของแต่ละธุรกิจนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ส่วนผู้ประกอบการนั้นต้องแสดงให้เห็นอะไรครับเวลาเราคิดหนึ่งความต่างนะครับเราต้องแสดงออกมานะการทำงานร่วมกับภาคส่วนอื่น นำความคิดไปสู่การปฏิบัติให้สำเร็จ ผู้ประกอบการจึงต้องเป็นเรื่องที่ ต้องแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ออกมานะก็หวังว่านักศึกษา คณาจารย์และก็ผู้สนใจทุกท่าน คงจะได้นำหลักการเหล่านี้ไปปรับปรุง ไปใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละท่าน สำหรับนักศึกษาแล้วขอให้การทำโครงงาน ในวิชาเป้าหมายชีวิตและ โครงงานประกอบการชุมชน ได้นำหลักการของการประกอบการอย่างที่บรรยายในวันนี้ เข้าไปไตร่ตรอง และนำไปเป็นส่วนหนึ่งในแนวคิดของการ พัฒนาโครงงานของเราเพื่อที่จะให้โครงงานมันสามารถแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริงและก็ไม่ควรจะเอาอย่างเอาแบบกันเกินเกินไป ถ้าเราเป็นคนที่ยัง ยากลำบาก เรายังเป็นคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตรอด เราก็เอาถือโอกาสเอาความความยากจนความแร้นแค้นน่ะมาเป็นตัวผลักดัน ให้นำเอาสิ่งที่มีอยู่ในครอบครัวในชุมชน มาสร้างให้เกิดการประกอบการ ส่วนคนที่มีส่วนคนที่พอที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็อย่าละเลย ต้องต้องตระหนักรู้ว่าวันนี้เรามีโอกาสอะไรเกิดขึ้นบ้างที่เปิดให้กับเราและสามารถนำมาเป็นพื้นฐานในโครงงานของเราได้ สำหรับการบรรยายวิชาการประกอบการชุมชนในวันนี้ ก็ สรุปเนื้อหาทั้งหมด ได้อย่างที่เรียนมาข้างต้น ขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ